มาถึงในส่วน Off-Page สำหรับ SEO กันบ้างนะครับ ส่วนนี้จะเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ ในส่วนนี้จะเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกทั้งหมด ที่ยังคงส่งผลตรงกับเว็บไซต์ของเราครับ ข้อมูลในส่วนที่เป็น Off-Page เนี่ยครับ ก็จะเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ ที่มีต่อตัวเว็บไซต์ ตัวลิงก์ที่ส่งตรงกลับมายังหน้าเว็บไซต์ของเรา และก็เกี่ยวกับตัว User ที่มีการปฏิสัมพันธ์หรือว่า Contact Signal กลับมายังตัวเว็บไซต์ด้วย เอาเป็นว่าเรามาดูรายละเอียดของตัว Off-Page ที่ส่งผลต่อการให้คะแนนของ Google กันเลยครับส่วนที่เป็น Off-Page อย่างที่บอกไปครับ ก็ส่วนแรกจะมีส่วนเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ ส่วนแรกเลยที่เกี่ยวข้องก็คือตัวที่เป็น Influencer หรือ Blogger ที่มีการแชร์ข้อมูลออกไปยังสาธารณชนนะครับ ส่วนบุคคลเหล่านี้ครับก็จะมีอิทธิพลต่อการแสดงผล และก็มีอิทธิพลต่อการเข้าถึงของกลุ่มคนที่ตรงกลุ่มมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเรามีการจ้าง Influencer หรือ Blogger เพื่อที่จะโพสต์ข้อมูลสำหรับแนะนำสินค้าและบริการของเราแล้วก็สิ่งที่ต้องคำนึงเป็นอย่างแรกนะครับ ก็ควรที่จะมองหาบุคคลที่มีความใกล้เคียงกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอเพื่อมาขายสินค้าให้กับเรา เพราะว่าการที่โดนผู้มีอิทธิพลหรือ Influencer กลุ่มนี้แนะนำในหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องมันก็จะส่งผลให้กับคะแนนของ Google ที่เพิ่มขึ้นด้วย อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เน้นและก็เป็นปัจจัยหลักเลยก็ว่าได้ในส่วนของการสร้างความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าและบริการที่เราสร้างขึ้นมา ส่วนที่สองนะครับ เป็นเรื่องของการ engagement engagement ในกรณีของเว็บไซต์ ก็อาจจะแตกต่างกับ Social Media นิดนึงครับ ส่วนที่เป็นเว็บไซต์ก็อาจจะดูในส่วนที่เป็นของการ spending time อยู่บนเว็บไซต์ของเรา ถ้าเกิดมีคนเข้ามายังหน้าเว็บไซต์แล้วอะครับ เขาเข้ามาแล้วก็อ่านข้อมูลบนหน้าเว็บไซต์ ออกไปจากหน้าเว็บไซต์มีการปิดหน้าเว็บไซต์ออกไป โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สาม วินาที อันเนี้ยมันก็อาจจะบ่งบอกได้ว่าข้อมูลที่อยู่บนหน้าเว็บไซต์อะครับ มันไม่ได้ตอบโจทย์หรือว่าไม่ได้มีสาระสำคัญที่จะเอามาคำนวณให้คะแนน SEO ได้ เนื่องจากการที่คนเข้ามาอ่านเนื้อหาบนหน้าเว็บไซต์ควรที่จะมีระยะเวลาระดับหนึ่ง ซึ่งผมก็บอกระบุลงไปไม่ได้หรอกครับว่าจะต้องมีระยะเวลาเป็นกี่นาทีกี่วินาที แต่ที่สำคัญระยะเวลาของการเข้ามาของ User ผู้ใช้งานที่อยู่บนเว็บไซต์เนี่ยที่เขาท่องเว็บไซต์ผ่านการ search ผ่านหน้า Google เข้ามา หลังจากเขาเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการอยู่ในหน้านั้นเป็นระยะเวลานานระดับหนึ่ง มันก็จะช่วยเสริมคะแนนที่ Google เขาให้ด้วย ส่วนอีกส่วนหนึ่งครับที่เกี่ยวข้องในกรณีถ้าเกิดมีการบอกต่อหรือ reference link กลับมาหาเนื้อหาบนเว็บไซต์เรา จากการพูดหรือบอกกล่าวบนเว็บไซต์หรือเว็บบอร์ดต่างๆ หรือฟอรัมที่เขาไปโพสต์ อันนี้ครับก็จะมีส่วนในการเสริมคะแนนให้กับทางเว็บไซต์ของเราได้ เป็นการ feedback กลับมา หรือเป็นการบอกต่อ หรือลงข้อมูลเป็น advertorial ที่มีการลิงก์อ้างอิง โดยตัว user เองก็ตาม มันก็ส่งผลด้วยเช่นกันครับผมหัวข้อใหญ่อีกหัวข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องมากที่สุดในการทำ SEO ครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับการสร้างลิงก์ สร้างลิงก์กลับมาหาเว็บไซต์เราเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการสร้าง SEO ในส่วนที่เป็น Off Page เลยครับ ถ้าเกิดเรามีการวางรากฐานของการสร้างลิงก์ที่ดี ลิงก์ที่กลับมาก็จะเพิ่มมูลค่าทำให้เกิด value ของตัวลิงก์ ลิงก์นั้นก็จะเกิดความน่าเชื่อถือ หลังจากคนที่เกิดการคลิกลิงก์เข้ากลับมาแล้วเนี่ย ก็จะได้รับคำตอบจากการค้นหาเหล่านั้น ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดมีการคลิกกลับมาผ่านลิงก์เหล่านั้น แล้วได้รับคำตอบที่ตรงกับความต้องการของการค้นหาข้อมูลบน Google แล้ว นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำ backlink ผมเลยให้เห็นหัวข้อว่าข้อแรกเนี่ย เป็นสิ่งส่วนที่สำคัญเลยก็คือ value value ตรงนี้ครับ เป็นการสร้างลิงก์ที่มี quality ถ้าเกิดดูในส่วนที่เป็น advanced มากๆนะครับ quality link เนี่ยครับ เกิดจากลิงก์ที่มีการวางรากฐานลิงก์หรือการส่งลิงก์มาจากเว็บไซต์ที่มีคุณภาพจริงๆ มีเนื้อหาที่ใกล้เคียง มี high rank ของเว็บไซต์ เมื่อก่อนถ้าเกิดจะมีค่าของ Google ที่ออกมาวัดก็คือ พี อาร์ ก็คือค่า Page Rank ของตัวเว็บไซต์ เว็บไซต์ที่มี Page Rank สูงๆอะครับ มันก็จะให้ Quality ของ Value Link นั้น แต่ปัจจุบันเข้าใจว่า Google ประกาศยกเลิก Page Rank หรือ พี อาร์ Link ไปแล้ว แต่เข้าใจว่าค่าหรือมูลค่าที่ยังอยู่ มันก็น่าจะยังใช้ได้อยู่ ยังไงก็ลองหา Value Link กลับมาหาเว็บไซต์ของเราเพื่อเพิ่มมูลค่าและให้คะแนนของ Google กันนะครับ ส่วนถัดมาก็คือส่วนนี้ไม่ค่อยน่ากังวลครับ ถ้าเกิดเราใช้ภาษาไทยหรือใช้ grammar ในการเขียนข้อมูลทำ backlink กลับมา เพราะว่าถ้าเกิดเราทำ SEO ที่เป็นภาษาไทยข้อมูลหรือ article ที่เราไปลงต่างๆในเว็บที่เป็น backlink ของเราอะครับ ก็ควรจะเป็นภาษาไทยวิ่งกลับมา หน้าเว็บที่เกี่ยวข้อง นั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ ส่วนสุดท้ายที่เป็นเกี่ยวกับลิงก์ก็คือ backlink ที่พูดกันไปเนี่ยแหละครับ ปกติแล้วเมื่อก่อนนะครับ การทำ SEO เราอาจจะไป submit link เพื่อให้ วิ่งไปหา เว็บไซต์ของเรายังว่าเว็บไซต์นั้นๆ กรณีถ้าเกิดเรามีคอนเทนต์เกิดขึ้นใหม่ เราอาจจะส่งลิงก์ไปหาเว็บไซต์ Directory หรือส่งไปหา Ping ที่เป็น Ping Media ต่างๆ ในส่วนตรงนี้ขออนุญาตไม่ลงลึกมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลอง search Ping Media หรือ Ping เว็บไซต์เนี่ยครับ ก็จะเห็นข้อมูลชัดเจนเลยครับ มีข้อมูล list ให้เห็นเลย อาจจะส่งเป็น เอ็ก เอ็ม แอล Ping Link ก็ได้ ซึ่งมีข้อมูลค่อนข้างจะชัดเจน ถ้าเกิดใช้ ซี เอ็ม เอส ที่ทำเว็บไซต์อย่าง WordPress ก็จะเห็นข้อมูลที่เป็น Ping Link ค่อนข้างจะมีเยอะให้เลือกใช้งานเลยครับ ส่วนถัดมาผมยกตัวอย่างการสร้างลิงก์หรือ backlink กลับมาหาเว็บไซต์ของเราครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ไปซื้อ Advertorial ลงกับเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง ตัวนี้ผมยกตัวอย่าง keyword ที่เกี่ยวกับประกันรถยนต์มานะครับ ลักษณะวิธีการเอาลิงก์ไปใส่อยู่บนเว็บไซต์ที่เป็น Article เนี่ยครับ เขาก็จะส่งลิงก์ไปหาเว็บไซต์ ที่เป็นฐาน backlink ของตัวการทำ SEO ครับ แล้วก็ตัวลิงก์เนี่ยครับ อย่างเช่นคำว่าต่อประกันรถยนต์ ตรงนี้ครับใส่เป็น hyperlink ซึ่ง keyword ที่เขาใช้ต่อประกันรถยนต์เนี่ยครับ เป็น keyword สำหรับที่เขาต้องการให้ติดในอันดับของ SEO นั่นเอง วิธีการใส่ของลิงก์อะครับ ก็จะต้องใส่เป็นแบบ do follow กลับมาจากลิงก์ที่มี value link ผมอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่เป็น no follow กับ do follow link no follow เนี่ยครับเขาใช้สำหรับ ไม่ต้องการให้บอทวิ่งออกจากเว็บไซต์หรือ ยู อาร์ แอล นั้น ไปหา ยู อาร์ แอล ปลายทางที่เราใส่ไว้ แต่ถ้าเกิด do follow เนี่ยครับ ใช้สำหรับให้บอทวิ่งเข้าไปหา เพจเหล่านั้นหรือ ยู อาร์ แอล เหล่านั้น และก็เกิดการใช้ do follow เนี่ยครับ ก็จะส่งค่า คะแนนหรือพารามิเตอร์ผ่าน Google Bot หรือบอทเจ้าอื่นๆ วิ่งเข้าไปหาด้วย แต่ถ้า no follow เนี่ยคือไม่อนุญาตให้ทั้งบอทวิ่งไปหา และก็ไม่ให้คะแนนของ ค่า page rank ไปหาด้วย ซึ่ง ลักษณะการใช้งานก็จะมีข้อแตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าการทำ no follow link นะครับ no follow เนี่ย ก็อาจจะใช้ในส่วนที่เป็นลิงก์ออกจากเว็บไซต์เราก็ได้ อันนี้ก็มีข้อดีข้อเสียและประโยชน์แตกต่างกันไป เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าเสริมเป็นคลิปย่อยๆออกไปแล้วกันครับสำหรับลิงก์ที่เป็น no follow กับ do follow ส่วนถัดมาที่เป็นตัวอย่างแล้วก็เข้าใจว่าเป็นส่วนเสริมและมีอิทธิพลเป็นอย่างมากในตอนนี้ เพราะว่าโลกของเราครับเปลี่ยนไปเยอะในการทำ Digital Marketing ส่วนที่เข้ามา Impact มากๆก็คือ Social Media ทุกคนอยู่บนโลกของ Social Media แทบจะทุกๆแพลตฟอร์ม คนไทยอย่างเราๆก็อาจจะเป็น Facebook Twitter หรือไม่ก็ ไลน์ ส่วนที่เข้ามาตอบโจทย์ แล้วก็มีอิทธิพลเป็นอย่างมากก็คือ Hashtag อยู่บน Social Media ต่างๆเหล่านั้นแหละครับ ตัว Hashtag เนี่ยมีอิทธิพลในการทำ SEO เช่นกัน เพราะว่าตัว Hashtag เนี่ยครับเปรียบเสมือน Directory ของตัว Link ถ้าเกิดเราจิ้มบน Hashtag ไม่ว่าจะเป็นบน Facebook Twitter หรือ Instagram มันก็จะวิ่งไปหาข้อมูลเกี่ยวข้องกับ Hashtag ที่เป็นคำค้นหาเหล่านั้น เพื่อที่จะลิงก์ไปยังข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และแน่นอนครับ Hashtag ตรงเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนตัว keyword แหละ และถ้าเกิดเราใช้ keyword เป็น Hashtag เพื่อลิงก์ไปยังหาเว็บของเราล่ะ แน่นอนครับ มันก็จะส่งผลให้คะแนนของ SEO ของเราเพิ่มขึ้นด้วย ลักษณะการใช้งานของตัว Hashtag ผมมีข้อคิดเห็นนิดนึงครับ อาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เอามาใช้งานก็คือวิธีการใส่ Hashtag เนี่ยครับ เราไม่ควรจะใส่ Hashtag ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเนื้อหาหรือข้อมูลที่เราต้องการลิงก์ไปหา อาจจะฟังดูแปลกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องลงไปครับ ตัวบอทที่วิ่งผ่าน hash link ไปต่างๆเนี่ยครับ มันก็จะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ และก็ learn การใส่ hashtag ที่ไม่เกี่ยวข้องมันก็จะมีการ learning ถ้าเกิดใส่ไปแล้วไม่เกี่ยวข้อง มันก็อาจจะ drop คุณค่าหรือคะแนนของการทำ SEO ลงได้ เพราะฉะนั้นการใส่ hashtag ก็ควรจะใส่ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง นอกจากข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย เราก็ควรจะใส่ข้อมูลที่เป็น hashtag จำเป็นจำเป็นเท่านั้น ไม่ควรจะใส่มันทุก hashtag หรือทุก keyword เลย มันก็จะเข้าข่าย spam keyword เช่นเคยครับผม ส่วนถัดมาที่เป็นหัวข้อใหญ่ของการทำ Off-Page อีกหัวข้อหนึ่งก็คือ User Contact Signal ที่มีอิทธิพลต่อการทำ Search Engine Ranking ส่วนนี้นะครับก็จะประกอบด้วย Country Country เนี่ยไม่ค่อยห่วงอีกเช่นเคยครับ เนื่องจากเราทำ SEO ในประเทศไทย ค่าของ Country หรือคนที่เข้ามา search เนี่ยครับก็เป็นคนไทย ส่วนที่เกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งคือ Locality หรือส่วนนี้ครับจะมีการแสดงผลอยู่บน Google Map แน่นอนเราทำ SEO บน Google Search Engine อิทธิพลมากที่สุดของการแสดง Map บน Google ก็คือ Google Map ถ้าเกิดเราไปปักหมุดตามเขตพื้นที่ตามตัวอย่างอย่างเช่นสาขาย่อยของแต่ละส่วนงานของเราได้ แล้วก็ใส่ข้อมูลกลับมาหาเว็บไซต์ส่วนกลาง หรือว่าเว็บไซต์ของสาขา มันก็จะตอบโจทย์ได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนะครับเวลาเราค้นหาข้อมูลนะครับ Google ก็จะวิ่งไปหาข้อมูลจากส่วนที่ใกล้เคียงกับพื้นที่ที่เราอยู่มาก่อนเสมอ ฟีเจอร์ที่บอกว่า nearby ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องใกล้เคียงเสมอ ผมยกตัวอย่างเช่น ผม search ข้อมูลใกล้ๆเขตพญาไทกรุงเทพ ถ้าเกิดเรา scroll ลงไปใต้เพจของ Google ก็จะเห็นว่า ณ เวลานี้ผม search อยู่ที่พญาไทกรุงเทพ ข้อมูลใกล้เคียงของเขตพญาก็จะถูกดึงมาแสดงนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือส่วนที่เป็น history history ตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับการ save bookmark ของเว็บเบราว์เซอร์ของผู้ใช้งานตัว user เอง ก็มีส่วนสำคัญมากครับ ถ้าเกิดเขามาเข้ามาอ่านเว็บไซต์ของเราแล้วมีการ save bookmark ไว้ favorite ไว้ นั่นหมายความว่าเนื้อหาของส่วนนี้มีความสำคัญและก็น่าสนใจ Google เองก็สามารถเก็บข้อมูลในส่วนตรงนี้มาวิเคราะห์และก็ให้ ranking ได้อีกเช่นเคย อีกส่วนหนึ่งก็คือ user experience นอกจากที่ผมพูดในส่วนที่เป็น spend timing ในส่วนหัวข้อก่อนหน้านี้ไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือ user สามารถเข้ามา return visit หน้าเว็บไซต์นั้นซ้ำๆ นั่นหมายความว่าถ้าเกิด user เข้ามาอ่านข้อมูลในหน้านั้นซ้ำๆ แน่นอนครับข้อมูลหน้านั้นต้องมีการอัปเดต หรือมีข้อมูลที่มีความสำคัญตรงต่อความต้องการของ user มากๆ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ให้กับ Google มอบคะแนนที่มีความสูงขึ้น ให้ rank ที่มีความสำคัญกับหน้าเว็บไซต์นั้นๆ อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ลองเอาไปคิด แล้วก็เอามาปรับใช้อย่างเช่น ส่วนที่เป็น intent ตรงนี้อาจจะลองนึกถึงการ specific คำ search ครับ ก็วิ่งกลับไปในส่วนที่เป็นของ keyword search อีกเช่นเคย อย่างเช่น ในส่วนที่เป็นราคา how to branding ข้อมูลส่วนนี้ครับ เอามาทำ search หรือ specific ลงไปใน search ได้ ถ้าเกิดเรามีการวิเคราะห์หรือทำ research มาแล้ว มันก็จะตอบโจทย์ในส่วนที่เป็น user เอาเป็นว่าส่วนนี้ก็เหมือนทำความเข้าใจกลุ่มลูกค้าว่าลูกค้าของเราจะ search คำว่าอะไรมาก่อน ประมาณนั้นครับผม มาถึงส่วนนี้เข้าใจว่าจบข้อมูลในส่วนที่เป็น Off-Page แล้ว ยังเหลืออีก สอง ส่วนที่อยากจะเล่าต่อ ก็คือส่วนที่เป็น Toxin แล้วก็ส่วนที่เป็น Emerging Vertical อีกส่วนถัดไปที่เราจะมาเล่ากันหลังจากนี้ครับผม